끝이라는 건 없어
ให้เราที่นานดู
잊지 못하고 내 가슴 속에 끝나지 않을 이야기를 쓰고 있어.
พอแล้วแหละ ทุกคนคงรู้จัก Beast <laughs> วง Beast นะคะ ก็กับเพลง Friction แต่ว่าวันนี้เราจะมารู้เกี่ยวกับวิธีแต่งหน้าแบบไหน ผู้ชายร้อง อี <laughs> confirm เลยจ้า คือมันก็เหมือนกับทุกคนที่แบบเห็นกิ๊กแต่งหน้าอะไรอย่างงี้ อี นี่เหรอสวย อยากจะบอกว่ามันสวยได้แค่นี้จริงๆนะจ๊ะ แต่ว่าก็ไม่ซีเรียสอะไร เพราะเราหน้าอย่างนี้ เราแต่งได้แค่นี้ก็ถือว่ามันบุญแล้วแหละเนาะ สำหรับนะคะ ใครผู้หญิงคนไหนอะไรยังไง อยากรู้เกี่ยวกับเรื่องว่าเฮ้ยผู้ชายชอบคนแต่งหน้าแบบไหน หรือว่าอาจจะแต่งหน้ายังไงแล้วดูสวยก็พอแล้วอะสำหรับเหมาะกับเรา เรียบเรียงโดยกระปุก .com นะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ข้อมูลนี้ หรือว่ายังไงก็ไปหาดูได้เนาะ บางทีมันอาจจะเก่าจะแก่จะเก็บไงก็ไปดูไปลือค้นกันได้ถ้าเกิดว่าไม่เชื่อกิ๊กนะคะ เขาบอกว่าผู้หญิงกับการแต่งหน้าเนี่ยดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่แบบว่ามาคู่กันเลยนะ เพราะว่าแต่งหน้าแล้วทำให้เราดูแบบว่าสวยขึ้น แต่ตรงกันข้ามก็ทำให้เราดูเป็นแบบว่าศพมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะแบบว่าดูแบบหนุนจุดเด่นกลบจุดด้อยได้เสริมสร้างความมั่นใจเนี่ยออกมาไปพบปะผู้คนใครๆไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย แต่บางทีเนี่ยการแต่งหน้าของสาวๆก็ทำให้ผู้ที่แบบว่าไม่นิยมใช้เครื่องแต่งใช้เครื่องสำอางอย่างคุณทั้งหลายหรือว่าผู้ชาย คุณผู้ชายรู้สึกแบบเฮ้ยมันขัดตาแบบว่าเหลือเกินแบบอุ้ยคนนี้แต่งหน้ามาอะไรเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ยิ่งถ้า ได้เห็นแฟนของตัวเองแต่งหน้าแบบที่แบบเขาไม่ชอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีส่วนทำให้อารมณ์ที่แบบว่าบูดได้เหมือนกันนะคะ ถ้าอย่างนั้นก็มาดูกันว่าการแต่งหน้าแบบไหนที่คุณผู้ชายเนี่ยเขารู้แบบว่ารู้สึกแบบโอ้โหคุณอย่าแต่งเถอะธรรมดาธรรมชาติ work <laughs> work สุดอะไรอย่างเงี้ยอย่างแรกเลยรองพื้นหนาเตอะตะเลย คือเรื่องของการลงรองพื้นเนี่ยมันเป็นจุดสำคัญ เพราะว่า จุดสำคัญยังไง นะคะ คือเหมือนกับรองพื้นเนี่ยทุกคนต้องมองที่ใบหน้าเราถูกไหมมันก็เหมือนกับจมูกอะทุกคนต้องมองที่ จมูกจุดโฟกัส ถูกไหมกิ๊กจะแบบกิ๊กปลงอะเดี๋ยวนี้กิ๊กปลงเรื่องจมูกแล้วแบบอีบี้ไปดูแลจมูกตัวเองก่อนนะแล้วค่อยมาว่าบอกคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยโอ๊ยจบนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะโตขึ้นไปมันก็จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเยอะเลยแต่ว่าเรื่องของการลงรองพื้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แบบว่า ยิ่งหนายิ่งดีอะบางคนแบบหุยโปะเข้าไปโปะเข้าไปเป็นสิวใช่ไหมโปะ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 คือกิ๊กเคยไปฟังกูรูเขาพูดมานะคะบอกว่ารองพื้นตัวเดียวเนี่ยมันไม่สามารถช่วยได้หรอกถ้าเกิดว่าคุณอยากให้หน้าคุณดีคุณเนียนคุณซื้อมาหลายๆตัวแบบว่า ตัวนี้จะเป็นสำหรับหนาหน่อยหนาบางมากกว่านี้หรือจะเป็นเบสลงเบสก่อนใช่ไหมลงรองพื้นถ้าคุณอยากให้หน้าวันนี้คุณดูเป่ง เอาแบบว่า สีที่เป็นไฮไลท์นิดนึงไฮไลท์ตรงนี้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 นะคะหน้าผากคางแก้มทั้งสองข้างแล้วก็ตรงจมูกตรงกลางนี่แหละคือวิธีการไฮไลท์เนาะหรือว่าคุณอาจจะแบบว่า กบหน้าที่แบบเฮ้ยคุณเป็นคนหน้าเหลี่ยมเอาพวกสีที่มันเป็นโทนเข้มนะคะทาตรงนี้อย่างเงี้ยก็ได้เนาะแบบหรือว่าจะเป็นคุณเป็นสิวเอา คอนซีลเลอร์มาแต้มสิวคุณไม่ใช่แบบว่าโปะทีเดียวไปข้างหน้ามันก็จะดูหนาเหนอะนะคะหรือว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์หรือจะเป็นแป้งแต่งหน้าลงไปอีกมันก็จะไป เหมือนกับ คุณอ่ะต้องเบามือนึกออกไหมคะแบบคุณอย่างเช่นคุณลงรองพื้นไปแล้วคุณจะมาลงแป้งหนักไม่ได้คุณต้องแบบแตะเบาๆเบาๆนะเบาๆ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 นะจ๊ะแล้วมันจะได้ไม่ได้ดูเหมือนแบบเฮ้ยหน้าเค้กก็เปล่าเนี่ยดูหน้าเตอะไม่เป็นธรรมชาติเลยเป็นสิ่งที่มันทำให้ดูแบบไม่สบายตานะสำหรับผู้ชายนะคะแถมยังบ่งบอกได้ว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองด้วยเนอะว่าเฮ้ยหน้าของคุณมัน firm แล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนอยากขาวกิ๊กก็อยากขาวกิ๊กเป็นคนหนึ่งที่อยากขาวไม่มี คนดำคนไหนที่อยากดำอยากจะขาวทุกคนหรือว่าคนที่ขาวแล้วก็อยากจะขาวขาวขาวไปอีกแต่เราก็ควรที่จะเลือกใช้ให้มันถูกต้องนะคะว่าเฮ้ยผิวเราโทนนี้ ดูดิ คนละโทนกันไหม <laughs> ผิวเราโทนนี้เราจะใช้แป้งที่แบบว่าเฮ้ยมันตัดกันไปเลยอะกับคออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าควรหลีกเลี่ยงเนาะก็ดูตัวเองว่าเฮ้ย มันก็ยังไม่แตกต่างกันมากเท่าไหร่เนาะนะน่าจะใช่ต่อไปเรื่องที่2หน้าขาวคอดำเป็นไงล่ะ <laughs> ถ้าเกิดว่าหน้าคุณขาวคุณสวยคุณกริบเลยนะแต่คอเนี่ยยังดำคล้ำอยู่แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าไม่ลงรองพื้นบางๆให้เป็นธรรมชาติกลมกลืนกับผิวที่ลำคอแล้วก็ขอให้ลงรองพื้นเผื่อไปถึงคอด้วยเถอะนะขอร้อง please ต่อไป แก้มแดงแป๊ะ แป๊ะเลยแบบตูดลิง <laughs> เอาง่ายๆคือกระจุกเดียวนะเข้าใจว่าอยากให้แบบว่าเลือดฝาดเลือดฝาดเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่าปัดแก้มให้มันแดงแป๊ะ แป๊ะ เหมือนไปเล่นงิ้วขนาดนั้นมันก็เวอร์ไปเวอร์เกินไปนะคะผู้ชายเขาอาจจะแบบว่าเดินควงกับแฟนหรือว่าเฮ้ยนางเอกดีเก๋อย่างนู้นอย่างนี้ไม่เป็นไรไม่ได้ว่ากันนะคะก็ทุกคนเปลี่ยนแปลงกันได้ต่อไป 4 คิ้วบางขนตาหนาเป็นแพเด้งเวอร์ป้าเวอร์ป้าบางคนเข้าใจว่าทุกคนผู้หญิงทุกคนอยากมีขนตากิ๊กก็ไม่มีเหมือนกันแต่ว่าบางคนที่แบบเฮ้ยฉันขาดการติดขนตาไม่ได้หรือว่าคุณไปต่อขนตาถาวรมาคุณไม่สามารถขาดได้เลยแต่ว่าติดอ่ะมันไม่ผิดแต่ติดให้มันดูแบบว่าดูไม่เวอร์นึกออกไหมผู้หญิงสวยเขาว่าต้องคิ้วโก่งแบบว่าดั้งแบบเขาเรียกไงคิ้วโก่งดั้งดันซ้อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดว่ากันคิ้วเสียจนบางเฉียบแบบดังโง่แบบว่า แบบยังไงดีกันคิ้วแบบบางสะโก่งเป็นสะพานเลยแถมยังติดขนตาปลอมเป็นแบบตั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 บเฮ้อ <laughs> บางคนติด2ชั้นนะจ๊ะดัดซเวอร์จริงๆแบบนี้มันก็ไม่ทำให้รู้สึกแบบว่ามันทำให้รู้สึกแบบหนักไปมันไม่ได้รู้สึกแบบว่าชวนหน้ามองแต่ถ้าเกิดว่าจะเผลอมองเพราะคิดว่า มันก็แปลกดีเหมือนกันบางคนอาจจะชอบเนาะบางคนอาจจะชอบผู้หญิงแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วแต่ผู้ชายสเปคผู้ชายไม่เหมือนกันต่อไปอายแชโดว์เข้ม แถมไม่เข้ากับสีผิวคือ ถ้าไม่ได้แต่งหน้าแต่งตัวเพื่อไปงานปาร์ตี้หรือว่าจะเป็นเรื่องทีมแฟนซีอะไรอย่างเงี้ย ว่าอย่าได้แต่งตาแบบแรงๆแบบดำแดงแป๊ดอะไรอย่างนี้เลยด้วยอายแชโดว์ที่สีเข้มจัดเลยนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ดูสวยเหมือนนางเอกในละครแล้วก็ยังดูแบบว่าเฮ้ยมันเวอร์เกินไปแบบเช่นเดินสยามจ้ะ นี่กรีดอายขึ้นมาอย่างนี้เลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะก็แต่งแบบเฮ้ยดูน่ารักดูสดใสดีเนาะแบบเฮ้ยสีขาวสีน้ำตาลก็ได้หรือว่าจะเป็นสีดำนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่หน้าของคุณว่าเอ้ยมันเหมาะกับสีไหนมากกว่ากิ๊กว่านะมันไม่เกี่ยวหรอกมันเหมาะกับสีไหนมากกว่าแล้วก็มันจะได้ไม่ดูเวอร์เกินไปกว่าจะเดินออกจากบ้านย่างก้าวข้างนอกก็ยิ่งเป็นอายแชโดว์โทนสีที่ไม่เข้ากับสีผิวของคุณแล้วเนี่ยก็ยิ่งดูแบบว่าเพี้ยนไปกันใหญ่เลยยิ่งโดนแดดยิ่งเห็นความจริงนะคะข้อ 6 ปากแดงแปรดคือเมื่อกี้แก้มแดงแปรดไปแล้วปากแดงแปรดอีก <laughs> แปรดแปรด แม่สาวๆหลายคนจะชื่นชอบลิปสติกสีแดง เขาบอกว่าดูแบบว่าเปรี้ยวดูแรงใช่ไหมเดี๋ยวนี้ดาราก็ทาสีแดงกันเลยเนาะแบบว่าทาสีแดงเดียวหน้าแบบไม่ต้องจัดเต็มแต่ทว่าผู้ชายส่วนใหญ่กลับไม่เห็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าผู้หญิงที่ทาปากสีแดงแล้วดูสวยๆจริงๆนะเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่หยิบมือเท่านั้น คือถ้ากิ๊กไปทาปากสีแดงปากก็จะใหญ่เป็นโอ้โห เป็นอะไรเขาเรียกว่ายังไงโอ้ใหญ่มากเลยเนาะ กิ๊บเป็นคนปากใหญ่มากยิ่งทาสีแดงยิ่งใหญ่ใหญ่เลยส่วนใหญ่ทาแล้วก็ดูแบบว่าแรงแบบฟุ่มเฟือยนะไม่เห็นจะน่ารักน่าทะนุถนอมสักนี้เขาก็พูดอย่างนี้กันเนาะแต่มันก็แล้วแต่คนอีกเนาะใช่ไหมอย่างกี้ก็ทาไม่ได้อยู่แล้วแน่นอนไม่เคยคิดจะทาด้วย ข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะแต่งหน้าด้วยทุกๆข้อที่กล่าวมาด้านบนยังไง ข้อสุดท้าย <laughs> ร้ายแรงที่สุด และแน่นอนว่าคุณผู้ชายเขาคงหยีสุดๆก็คือการแต่งหน้าทุกส่วนของใบหน้าด้วยทุกๆข้อที่กล่าวมาทั้งหมดปากแป๊ดแก้มแป๊ดคิ้วโก่งขนตาจัดเต็ม รองพื้นหนาเตอะอะไรอย่างเงี้ยทุกข้อที่กล่าวมาไม่ มันคือมันได้ลุคที่เหมือนกับ อย่างที่ อย่างมันก็บอกไม่ถูกจริงๆนะคะ คือรู้แล้วก็อย่าทำละกันเนาะว่าแบบเรามาเตือนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ว่านะคะไม่ได้ว่านะไม่ได้ว่าจริงๆ <laughs> ไม่ได้ว่าพูดตามที่เขาเขียนมาเท่านั้นนะคะทั้ง7ข้อที่รวบรวมมานี้เป็นการแต่งหน้าแบบคุณผู้ชายที่เขาไม่ได้โปรดปรานหรือใครที่ แฟนใครที่ชอบให้คุณแต่งหน้าแบบนี้คุณก็แต่งไปเลยนะคะหรือว่าคุณชอบก็ไม่ต้องอันนี้ถ้าคุณมั่นคุณโอเคคุณแต่งได้และไม่ใช่แค่ผู้ชายอย่างเดียวเท่านั้นผู้หญิงอย่างเรามองก็รู้สึกแบบว่ามันเยอะเกินไปมันน้อยเกินไปเราก็เปลี่ยนได้น่าแปลกนะว่าแม้จะมีเครื่องสำอางสารพัดสีแต่การแต่งหน้าแบบอ่อนๆเป็นธรรมชาตินี่แหละคือสิ่งที่สวยงามแล้วก็ชวนมองมากที่สุดเนาะเราต้องแต่งให้เข้ากับตัวเองมากกว่านะคะวันนี้เรื่องราวผู้หญิงน่ารักดีๆจาก JK Kik ค่ะก็อย่าว่ากันเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบมีความเห็นไม่ตรงกับกิ๊กก็ขอโทษด้วยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่า ข้อความนี้มันเหมือนกับเป็นความเห็นของผู้ชายนะคะก็อยากให้เข้าใจการเป็นกลางนะคะกิ๊กก็ไม่ได้เข้าข้างใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็อยากให้แต่งหน้าให้แบบว่าดูดีดูสวยกันทุกคนเนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีนะคะ ว้าวว้าว 끝나지 않나 와.